Creative Talk Podcast in Law เรื่องกฎหมายคลายสงสัย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast in Law นะครับอยู่ผมเก่งสิทธิพงศ์ศิริมาศเกษมนะครับและคุณ
โซ่ชวีวันคงโชคสมัยค่ะ
ผมยุทธนาศรีสวัสดิ์ครับมิกกี้ครับ
ครับ ครับวันนี้เราจะเสียงกันแปลกๆกันหน่อยนะทั้งสองท่านนะเพราะว่า
วันนี้ Social Distance
ใช่
เพราะว่าไม่สบาย
<laughs> Social Distancing ใช่ไหมเราก็จะอยู่บ้านแล้วก็อัด podcast กันนะครับก็เลยใช้วิธี phone in กัน นะ
เออใช่
นี่เป็นรายการแรกของประเทศเลยป่ะเนี่ย
นี่ขนาดนั้น
ผมว่าเขาไม่ค่อยทำกันนะโฟนอินอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืมอืม
เนอะใช่ใช่ใช่
ดังนั้นวันนี้
มีความรู้สึกเหมือนเป็นพี่ดีเจรายการวิทยุสมัยก่อน
<laughs> ใช่ใช่ใช่คล้ายๆอ่ะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีครับคุณมิกกี้
ค่ะ
วันนี้ครับก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับชาว Creative Talk หลายคนก็คือเกี่ยวเรื่องของสัญญาจ้างแรงงาน
สัญญาจ้างแรงงาน
อืม
ทำไมครับสัญญาจ้างแรงงานนี้มันมีปัญหายังไงคือ
ใช่สัญญาจ้างแรงงาน
ผมก็รู้สึกว่าเวลาแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นพนักงานบริษัทก็เคยนะแบบไปสมัครงานที่นู่นนี่นั้นแล้วบางทีก็มีสัญญาอันเล็กๆให้เราหรือบางที่ก็ไม่มีก็บอกว่าเฮ้ยจ้างแล้วมาทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้เงินเดือนเราทุกเดือนไม่ค่อยแบบขาดตกบกพร่องเลยนะอย่างนี้คือแบบมันจำเป็นไหมหรือที่เขาเรียกว่าเป็นสัญญาใจแบบนี้ใช่ไหมคุณมิกกี้คือมันมีอะไรยังไงรายละเอียดเป็นไงบ้าง
อ่า อ่า
อืม
ครับผม น่าสนใจทีนี้ผมขอเล่าเรื่องแรกก่อนผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนจำนวนมากในประเทศนี้เผลอๆทั้งโลกนี้เลยเข้าใจผิด
ครับ
คือคำว่า สัญญาต้องมีกระดาษไหม
เออ
หรือสัญญาต้องมีลายลักษณ์อักษรไหมอันนี้เป็นเรื่องที่
ก็ ควรนะ
ใช่ใช่ซึ่งเป็นเรื่องที่คนจำนวนมากเข้าใจผิดเพราะที่บอกว่าเข้าใจผิดเหตุผลเพราะงี้ครับเวลาเราพูดถึงคำว่าสัญญาครับสัญญาคือ contract ภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ
contract เนี่ยความหมายของมันเนี่ยหลายๆคนชอบรู้สึกว่าพอเวลาพูดถึงว่า contract ร่าง contract มาซิร่างสัญญามาซิคนจะนึกถึงกระดาษและเขียนขึ้นมาแต่จริงๆนะครับความหมายที่แท้จริงของสัญญามันคือเป็นความตกลงตั้งแต่บุคคลนั่นแหละสองคนขึ้นไปว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งจบ มีแค่นั้น
อืมต้องมีสองคน
โดยที่
ดังนั้น
ขึ้นไปด้วยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่สองคนครับเพราะว่าคำว่าสัญญาแสดงว่าต้องมีใครบางคนไปตกลงกับใครอีกคนหนึ่งมันจึงจะเรียกว่าสัญญา
อ่าโอเค
ครับทีนี้ประเด็นที่น่า
โดยที่ไม่ต้องมีกระดาษเนาะ
ทีนี้ประเด็นว่าต้องมีกระดาษหรือไม่เนี่ยมันแล้วแต่ประเภทของสัญญาลักษณะนั้นว่าจำเป็นจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือไหมหรือว่าปากเปล่าก็ได้หรือจะต้องเอาไปจดทะเบียนกับเจ้าพนักงานต้องมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นพยานอีกคนหนึ่งด้วยอะไรพวกนี้อันนั้นก็สุดแท้แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าเวลาเราพูดถึงคำว่าสัญญาเนี่ยครับ
ครับ
สัญญาจริงๆแล้วมันคือความตกลงระหว่างบุคคลสองคนดังนั้นน่ะรูปแบบจะเป็นอะไรเนี่ยแล้วแต่ว่าไปบังคับหรือไม่บังคับ ความหมายก็คือถ้ากฎหมายบังคับว่าต้องมีแบบเช่นจะต้องมีกระดาษจะต้องมีเป็นหนังสือหรือจะต้องมีการจดทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐอะไรพวกนี้อันนั้นแสดงว่าเขาบังคับว่าต้องทำแต่ถ้ากฎหมายไม่ได้เขียนว่าจะต้องทำรูปแบบไหนสัญญาโดยปกติแล้วเนี่ยตกลงกันปากเปล่าความผูกพันตามกฎหมายเกิดขึ้นทันที
อืม อืม อ๋อแต่ว่ามันก็ต้องมีถ้าเกิดมันมีเรื่องมีอะไรมันก็ต้องมีพยานด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าปากเปล่าขนาดนั้น
ถูกต้องครับก็จะเป็นเรื่องของการนำสืบพยานอีกทีว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงไหมสองคนนี้ตกลงกันจริงหรือเปล่ายกตัวอย่างเรื่องนึงครับแล้วมันจะเคลียร์มากว่าทำไมสัญญาเนี่ยไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นกระดาษเสมอไป
อืม
อ่ะโอเค
อืมน่าสนใจน่าสน
ลองคิดภาพเล่นๆลองคิดภาพเล่นๆครับเวลาที่เราช่วงนี้เนาะเราเดินทางไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อก็แล้วแต่เนี่ยครับ
ค่ะ
เวลาที่เราไปซื้อของพวกนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาลักษณะหนึ่งที่เราเรียกว่าสัญญาซื้อขายคือมีคนซื้อกับมีคนขาย
อืม
อืม
คำถามสั้นๆคือก่อนที่พี่โจ้หรือพี่เก่งเนี่ยกำลังจะซื้อของจากที่ร้านสะดวกซื้อหรือที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นเนี่ยมีการร่างสัญญาแล้วเซ็นกันสองฝั่งไหมครับ
ไม่ได้เซ็นอ่า
ไม่นะ ไปถึงก็ถือถุงผ้าไปก็รู้แล้วว่าเขาต้องขายให้เราอะใช่ไหม
ไม่มีใครทำกันนะผมว่าไม่มีใครทำกันหรอกแต่ถามว่าความสัมพันธ์ตามสัญญาซื้อขายเกิดขึ้นไหมมีอยู่จริงนะครับ
อืม
เพราะไม่งั้น เราไม่มีสิทธิ์เอาของออกมาได้และในขณะเดียวกันร้านเองก็ไม่มีสิทธิ์รับเงินเราไปด้วยเพราะความสัมพันธ์ตามกฎหมายมันไม่เกิด
อ่า ครับ
อืม
อืม
ดังนั้นสัญญาจึงเกิดแล้วแม้จะไม่มีกระดาษก็ตามอีกอันนึงผมยกตัวอย่างอีกสักสองเรื่องแล้วกันเนาะอันนี้จะใกล้ตัวขึ้นมาหน่อย พี่โจ้พี่เก่งน่าจะเคยขึ้นแท็กซี่เนาะ โบกรถอาจจะพัฒนาการจะไปไหนก็ว่ากันไป
อ่า
อ่าครับอืม
เคย
ประเด็นก็คือเวลาเราโบกแท็กซี่แล้วก็บอกแท็กซี่ว่าเราจะไปที่นั่นที่นี่ใช่ไหมพอไปถึงที่หมายเรียบร้อยปุ๊บมิเตอร์อยู่เท่าไหร่อ่ะพี่เก่งก็จ่ายไปกี่บาทตามมิเตอร์เนาะให้ทิปไปนิดหน่อยก็ว่าไป
ครับ
ประเด็นก็คือตอนที่ตั้งแต่เจอหน้าแท็กซี่โบกรถเรียบร้อยจนกระทั่งลงรถไปเนี่ยได้เซ็นสัญญาอะไรกับแท็กซี่เนี่ย
ไม่ได้เซ็น
ก็ไม่อีกเหมือนกันอืม
ก็ไม่เหมือนกันแต่ประเด็นก็คือความผูกพันตามสัญญาจ้างทำของก็คือหมายถึงว่าสัญญาจ้างให้เขาเนี่ยส่งเราจากที่นึงไปที่นึงเนี่ยมันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพาเราไปส่งและทำไมเขาถึงมีสิทธิ์จะรับเงินเราไว้
อืม ครับ
อืม
อ่ะแต่ทีนี้อ่ะผมถามหน่อย
ครับยกตัวอย่าง
ว่าสมมติแท็กซี่อย่างเงี้ยแล้วไปถึงไอ้แต่อย่างแท็กซี่มันก็ยังมีมิเตอร์นะแล้วมัน
ครับ
ก็ยังมีหลักฐานอยู่คือผมกำลังคิดว่าเกิดสมมุติว่า
ครับ
มันไม่มีหลักฐานแบบนี้มันไม่มีการเซ็นสัญญาใช่ไหม แล้วเวลาที่เขาไปส่งแล้วเกิดผมจ่ายเงินเขาไม่ครบหรืออะไรแบบนี้มันก็เป็นประเด็นได้ด้วยเหมือนกันไหมเพราะมันไม่มี
ครับ ก็จะเป็นใช่ก็จะมีประเด็นเรื่องการนำสืบแต่ว่าถ้าเกิดว่าแท็กซี่ติดกล้องไว้ก็อาจจะบอกได้นะว่ามีเสียงนี่กันอยู่อะไรอย่างนี้
อืม อะไรก็ได้ที่มันหา
เดินทางจากที่นี่ไปที่นี่อะไรเงี้ย
อะไรก็ได้ที่มันหาพยานได้ใช่ไหมอืม
ใช่ครับก็ ใช่ถูกต้องเรื่องนำสืบก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งยกตัวอย่างเรื่องสุดท้ายก่อนจะเข้าเรื่องของสัญญาจ้างแรงงานเนาะก็คือว่า สมมติว่าพี่โจ้พี่เก่งเนี่ยไป สั่งข้าวที่ร้านตามสั่งสักร้านหนึ่ง
ครับ
บอกเอาข้าวผัดปูจานนึงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับไข่พิเศษด้วยเพิ่มไข่ดาวอะไรก็ว่าไปทีนี้พอสั่งเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยได้ข้าวมา
อืม
คำถามคือตอนที่เราสั่งนะจะบอกแม่ค้าบอกเอาข้าวผัดปูไข่เจียวโปะจานนึงอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีการทำสัญญากันหรือเปล่ามันคำตอบคือมีการทำสัญญานะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีการเขียนเอกสารหรือเซ็นสัญญากันก็ตาม
อืม
ดังนั้นแสดงว่าสัญญามันเกิดปุ๊บมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราหยิบจานข้าวผัดนั้นมาได้และทำไมแม่ค้าถึงมีสิทธิ์จะรับเงินเราไว้
โอเค อ่าเข้าใจ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
อันนี้เคลียร์ ดังนั้นสิ่งที่ผมปูพื้นให้เห็นอย่างแรกก่อนคือโดยปกติครับสัญญาเนี่ยมันไม่ได้มีการกำหนดแบบเอาไว้จนกว่ากฎหมายจะบังคับว่าต้องมีแบบดังนั้นสัญญาเนี่ยคือตกลงกันปากเปล่าก็สมบูรณ์แล้วถ้าใครเคยดูพวกหนังฝรั่งโบราณโบราณอย่างพวก
อืม
Game of Thrones หรือว่าพวกกับยุคกลางอะไรพวกนี้สังเกตดูว่าการจับมือกันเนี่ยจริงๆเขาจับยันข้อศอกเลยนะเวลาการจับมือเนี่ยเขาถือว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่เขารับปากไว้แล้วแล้วเขาจะผิดคำพูดไม่ได้
เออ เออ
นี่คือหลักจริงๆของสัญญาแล้วทีนี้เอกสารมันคืออะไรเอกสารเนี่ยครับมันการเราลืมแค่นั้นเอง
เออ
เผื่อมีใครบางคนลืมหรือแกล้งลืมจะได้เอามายันกันได้ว่าเฮ้ยเธอกับฉันเคยตกลงกันอย่างนี้นะดัง
อืม
เออ
นั้นโดยหลักการเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยครับมันเกิดขึ้นก่อนกระดาษที่เป็นสัญญาเนี่ยมันคือหลักฐานในการประกอบว่าเราตกลงกันอย่างนี้จริง
อ๋อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวสัญญาที่เราคุยกันมันบางทีมันมีหลายข้อไงมันไม่เหมือนสมัย Game of Thrones มันสัญญากันแค่
ค่ะ
ข้าจะเอากองทัพไปสู้ช่วยกับเจ้าอะไรเงี้ยมันอาจจะง่ายหน่อย อันนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้
อืม
ประมาณนั้น
สัญญามี20กว่าข้ออะไรเงี้ยมันยากจะจำ
ถูกต้องใช่
อืม
อ่าอ่าอ่า
ครับใช่ใช่ทีนี้
แล้ว
ครับ
อย่างเงี้ย
พี่โจ
ถ้าบอกว่าไอ้เจ้าตัวเอกสารมันไม่สำคัญนะแล้วระหว่างข้อความในเอกสารกับคำยืนยันของคนที่คุยกันน่ะอันไหน
ครับ
อันไหนมันสำคัญกว่าสมมตินะสมมติพี่เก่งจ้างพี่โตใช่ไหมเสร็จแล้วพี่โตก็บอกว่าอ่ะพี่โตก็เซ็นสัญญาไปแล้วแต่ปรากฏพี่โตบอกว่าเฮ้ยตอนที่คุยกันน่ะไม่ได้เงินเดือนนี้แต่ในเอกสารน่ะเป็นอีกเงินเดือนหนึ่งอันไหน
ครับ
อ่า
สำคัญกว่ากันระหว่างคำพูดกับสิ่งที่อยู่ในกระดาษ
อ่า กระดาษกระดาษเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือกว่าครับ
ว้า
แล้วกฎหมาย
ครับ
บังคับด้วยว่าคือต้องตอนนี้ผมขอแย้งข้อความเมื่อสักครู่ก่อนที่พี่โจบอกกระดาษไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับกระดาษสำคัญมาก
อ่า ค่ะ อ่า
กระดาษแต่ว่ากระดาษไม่ใช่ตัวสัญญา ที่เป็นตัวสัญญาแรกจริงๆสัญญาแรกจริงๆมันคือความตกลงระหว่างคนสองคนกระดาษ
อืม
ครับ
คือหลักฐานที่ใช้ในการยืนยันว่าความตกลงระหว่างคนสองคนนั้นตกลงกันว่าอย่างไร
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีกระดาษที่มีลายเซ็นกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยกระดาษย่อมเป็นหลักฐานที่ชัดเจนกว่าคำพูดดังนั้นเวลาขึ้นศาลกันเนี่ยศาลจะไม่ให้สืบหักล้างกับกระดาษนะครับกระดาษว่าไงศาลจะเชื่อตามนั้น
อืม อืมเพราะว่าตอนคุณเซ็นคุณก็ต้องดูอยู่แล้วว่ามันตรงกับที่คุยกันไว้หรือเปล่า
อื ม
ใช่เว้นแต่ว่ามันจะมีเหตุพิเศษบางอย่างเช่นทำสัญญาเพราะถูกปืนจ่ออยู่ให้เซ็นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะเป็นอีกเรื่องนะเรื่องความสามารถในการทำสัญญาอันนั้นจะเป็นอีกเรื่องนึงผมว่าไปทำอีก
โอเค
EP ได้เลย
เออเออน่าสนใจน่าสนใจ
อ่า
ถูกข่มขู่โดนมอมเหล้าอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยครับอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีนี้พอกลับมาเรื่องสัญญาจ้างแรงงานบ้างนะครับสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยมันก็มีคำถามต่อว่าสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยกฎหมายกำหนดแบบไหมว่าต้องทำเป็นกระดาษหรือจริงๆตกลงปากเปล่าก็ได้
เออ อืมสัญญาจ้างแรงงานใช่ไหมจ้างมาเป็นพนักงานเนี่ยพูดง่ายๆเนอะ
ใช่ใช่ทีนี้ผมต้องแกะคำนี้ก่อนคำว่าจ้างแรงงานคืออะไรสังเกตดูว่าคำนี้จะเป็นคำกฎหมายนิดนึงครับจ้างแรงงานเนี่ยมันเป็นสัญญาที่มีคนอยู่สองฝั่งครับมีคนสองคน
ครับ
คนหนึ่งเราจะเรียกว่านายจ้างอีกคนหนึ่งจะเรียกว่าลูกจ้างเ
อืม
อืม
ป็นสัญญาที่นายจ้างเนี่ยตกลงที่จะรับลูกจ้างเข้ามาทำงานโดยที่ตกลงจะจ่ายค่าจ้างให้และลูกจ้างก็ตกลงว่าจะรับทำงานให้กับนายจ้าง
ค่ะ
ครับ
concept หลักๆมีประมาณนี้สาระสำคัญของมันเนี่ยที่มันจะแตกต่างกับฟรีแลนซ์หน่อยคือตรงที่ว่าถ้าเป็นจ้างแรงงานครับนายจ้างต้องสามารถ control คือหมายถึงว่าควบคุมจะสั่งทำอะไรไม่ทำอะไรได้มีอำนาจในการควบคุมว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรแต่ในขณะที่ถ้าเป็นสัญญาอย่างฟรีแลนซ์เนี่ยพวกนี้เขาเรียกเป็น
อืม
contractor เนาะพวกนี้คือไม่ได้เน้นว่าจะต้องไปควบคุมว่าเขาจะต้องแบบ1
คอน
2 3 4อะไรบ้างส่งงานให้เสร็จแล้วกัน
อืม เน้นที่ผลงานเอา
ทำงานให้ได้แล้วกันใช่ไม่ไปควบคุมจนถึงวิธีการ
อืม
อ่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยพี่เก่งสามารถบอกลูกน้องบอกพนักงานได้เลยบอกว่าเอ้ยพี่เก่งขอให้ทำด้วยวิธีการ1 3 4 5ดังต่อไปนี้ใช้ซอฟต์แวร์แบบนี้ตื่นเช้ามาทำอย่างนี้อย่างนี้อันนี้คือควบคุมได้หมด
อืม เข้างาน 10 โมง ลางานวันนี้ได้ไม่ได้วันหยุดไหนหยุดได้ไม่ได้ถูกไหมอันนี้คือสิทธิ์ของเรา
ได้หมด ใช่ตก ใช่ ใช่ตกลงควบคุมได้หมดทีนี้พอเป็นสัญญาจ้างแรงงานแบบนี้เนี่ยครับความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างมันเกิดขึ้นนี้ปุ๊บเนี่ยกฎหมายเขาก็ไม่ได้บอกครับว่าจะต้องตกลงกันแบบไหนดังนั้นเนี่ยแสดงว่ากฎหมายเนี่ยได้บอกมาไกลๆแล้วว่าสัญญาจ้างเนี่ยเกิดขึ้นและสมบูรณ์ทันทีแม้จะไม่มีการเซ็นเอกสารเกิดขึ้นก็ตาม
อ๋อ อันนี้น่าสนใจ
อ่ะ เอาใหม่สิผมงงว่าสมมุติว่าผมจ้างคุณโจ้ทำงานใช่ไหมทำ
ใช่
อ่า
เอกสารมาเสร็จปุ๊บ ก็คือจบเลยเหรอ
ครับ ไม่ต้องทำเอกสารก็ได้ครับแค่พี่เก่งบอกว่าคุณโจ้มันทำงานด้วยกันไหมคุณ
ไม่
อ่า
เออ
โจ้บอก โอเคเริ่มเมื่อไหร่เริ่มต้นเดือนหน้าละกันเงินเดือนเท่าไหร่เงินเดือนเท่านี้ละกัน มีสวัสดิการอะไรบ้างไหมมีแค่นี้โอเค
อ่า
ค่ะ
ตามนั้นแล้วก็หอบผ้าหอบผ่อนตามมาทำงานด้วยกันเลยอันนี้
อ่า
อ่า
ก็โอเคแล้ว
อืม
อ๋องี้ก็ได้ละโอเค
อ่ะ แล้วถ้าเกิดพี่เก่งเกิดแบบโจ้มาทำงานพี่โจ้หอบผ้าหอบผ่อนอย่างคุณมิกว่าเลยนะปรากฏไปทำงานจนครบเดือนสิ้นเดือนแล้วอยู่ดีพี่เก่งก็ไม่จ่ายตังค์
ครับ ครับ
เออแล้วเพราะว่ามันไม่ก็ไม่มีเอกสารด้วยนะคุณมิกอย่างนี้ทำไงอะ
เข้าใจ อย่างนี้ทำไงใช่ไหมครับโอเคเราต้องมาเคลียร์เรื่องนึงก่อนว่าตะเกียสัญญาจ้างแรงงานมันเกิดขึ้นหรือยังคำตอบคือมันเกิดขึ้นแล้วเพราะมีการตกลงกันเป็นนายจ้างลูกจ้างเรียบร้อยละความ
อืมอืม
อืม
สัมพันธ์ก็เกิดขึ้นพอความสัมพันธ์เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้จริงๆอยากให้นึกภาพหนึ่งสมมติเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ขึ้นป้ายครับบอกว่าเราสมัครพนักงานล้างจาน1คน แล้วก็มีน้องคนนึงบอกว่าอยากสมัครเป็นพนักงานล้างจานเถ้าแก่บอกว่าอ่ะงั้นรื้อมาล้างจานวันนี้เลย
อา อืม
คำถามคือสองคนนี้เขาเซ็นสัญญากันไหมผมว่าไม่
ไม่
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้เป็นนายจ้างลูกจ้างชัดเจนแน่นอน
อืมเป็น
อืม
เมื่อครับทีนี้เมื่อเป็นนายจ้างลูกจ้างกันเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเวลามันมีปัญหากันเมื่อสักครู่อย่างเช่นพี่โจบอกว่าเอ้ยเนี่ยคุณเก่งไม่ยอมจ่ายเงินให้อะไรเงี้ยในฐานะที่แบบเป็นลูกจ้างกันนะทำงานให้เขาเรียบร้อยแล้วสิ้นเดือนแล้วครบเรียบร้อยปุ๊บไม่ยอมจ่ายเงินให้เนี่ยข่าวดีคือประเทศไทยเนี่ยครับเรามีหน่วยงานราชการหน่วยหนึ่งเรียกว่ากระทรวงแรงงาน
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งกระทรวงแรงงานเนี่ยครับก็จะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่หลักก็คือในการดูแลสารทุกข์สุขดิบของนายจ้างลูกจ้างเนี่ยแหละทีนี้เนี่ยสำหรับฝั่งของลูกจ้างเองครับเขาจะมีหน่วยงานหนึ่งสังกัดกระทรวงแรงงานชื่อว่ากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
อืม
อืม
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับแถวบ้านแถววัดแถวพัฒนาการก็มี
อืม
หน่วยงานนี้จะเป็นหน่วยงานที่จะทำหน้าที่ในการคุ้มครองแรงงานเป็นหลัก
คุ้มครอง ลูกจ้างนี่แหละใช่ไหม
พนักงาน ฝั่งลูกจ้าง
ใช่ใช่พนักงานใช่ฝั่งลูกจ้างเป็นหลักดังนั้นเนี่ยลูกจ้างมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับแนะนำว่าให้ไปที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพื้นที่แถวนั้นได้เลย
อืม
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะใช่ไหม
แรงงานใช่ใช่ตอนนั้นจะมีสำนักงานอยู่เดี๋ยวแถวเนี้ยแหละเราก็ไปหาเขาได้เลยเราก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยคุณโตเจอเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยคุณเก่งทำงี้งี้เดี๋ยวเขาจะส่งคนมาเคลียร์ให้
อืมๆๆ อ๋อ
อืม
ซึ่งกระบวนการนี้จะมีคือเราก็ต้องยอมรับด้วยว่าการเป็นนายจ้างลูกจ้างกันเนี่ยครับมัน อำนาจการต่อรองไม่เท่ากันหรอก
ครับ
เพราะว่าฝั่งนายจ้างเป็นคนจ่ายเงินให้ถูกไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยอำนาจฝั่งนายจ้างก็จะเหนือกว่ายิ่งถ้าเป็นลูกจ้างที่เป็นลูกจ้างเขาเรียกว่าเป็นแรงงานที่แบบไม่ได้มีฝีมือมากรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยอันนี้อำนาจต่อรองยิ่งต่ำไปกันใหญ่เลยดังนั้นรัฐก็เลยเข้ามาแทรกแซงโดยการที่มีหน่วยงานเนี้ยขึ้นมา
อืม
เพื่อจะ
อ๋อ
อืม
มาช่วย
ครับ
คุ้มครองแรงงานแล้วก็จะมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่างๆอะไรออกมาอีกด้วยว่าแบบลูกจ้างจะได้รับความคุ้มครองอะไรอย่างไรบ้าง
อืม
ครับ
อุ๊ย
ทีนี้
ดูแล้วมีคนคุ้มครองฝั่งโจ้เยอะนะพี่เก่ง
เออ <chuckles>
<laughs>
เรื่องนี้ผมพอจะรู้ดีว่ามีคนคุ้มครองฝั่ง <chuckles> ลูกจ้างเยอะอยู่ครับอาครับ
ใช่ ครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าลูกจ้างจะทำถูกเสมอไปนะครับหลายๆครั้งนะถ้าลูกจ้างผิดจริงคุ้มครองไม่ได้เหมือนกันนะเพราะกฎหมายเขาก็บอกมาแหละว่าแบบถ้าเรื่องนี้ผิดก็คือผิดแต่เพียงแต่ว่าเขาคุ้มครองว่าอย่างน้อยเนี่ยอำนาจในการต่อรองหรืออำนาจในการจะเข้าถึงความยุติธรรมมันจะได้เท่าเทียมกันหน่อย
อืม
อืม
จ้างทนายอะไรเงี้ยลูกจ้างเอาเงินเนี่ยไปจ้างทนายอะไรอย่างนี้เป็นต้นประมาณนี้
พี่เก่งอยากเรียกร้องพี่เก่งอยากเรียกร้องอะไรกับคุณมิกไหมคะ
อืม <chuckles> ผมเคยได้ยินเขาบอกว่ากรมแรงงานเนี่ยคือเขาจะ
ทีนี้ กระทรวงแรงงานครับ
เอียงเอียงกระทรวงแรงงานเขาจะช่วยทางฝั่งลูกจ้างมากกว่านายจ้าง
อันนี้ก็จริงครับจริงอันนี้ก็จริงว่าการช่วยในที่นี้คือช่วยบนพื้นฐานว่าโดยปกติลูกจ้างอ่ะมีอำนาจในการต่อรองน้อยกว่า
เหมือน อืม
ดังนั้นก็เลยเข้ามา support เพื่อให้ลูกจ้างเองอ่ะสามารถเข้าถึงความยุติธรรมบางอย่างได้เช่นเอ้ยหาทนายให้ทำนั่นทำนี่ให้สู้คดีให้เพราะไม่งั้นเนี่ยนึกภาพนะว่าเป็นลูกจ้างค่าแรงขั้นต่ำอะไรเงี้ยจะไปหาทนายมาสู้คดีแบบมันแอบยากอยู่
อืม สมมุติเงินเดือนหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยจะมาสู้นายจ้างที่มีเงินเป็นล้านอย่างเงี้ยมันก็คงอาจจะทนายหรือค่านู่นนี่นั่นก็คงยากเนาะ
ดังนั้นเขาก็เลย
เสียเวลาอีก
โปรดีเลยอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ใช่ใช่ใช่เป็นประมาณนั้นทีนี้พอพูดเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยความคุ้มครองของแรงงานตามสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยครับมันก็มีกฎหมาย support หลายเรื่องเลยอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ
ครับค่าแรงขั้นต่ำอืม
ครับ
อืมค่ะ
ครับคือประเด็นคือค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยครับมันคือเขาเรียกว่ามันเป็นการันตีจากรัฐที่บอกว่าถ้าคุณจะจ้างใครสักคนไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยค่าแรงขั้นต่ำที่คุณจะเป็นคือต้องไม่ต่ำกว่าเท่านี้มันคือเป็นสวัสดิการหนึ่งที่คนทำงานในระบบแรงงานเนี่ยควรจะได้รับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันขัดกับหลักหนึ่งของสัญญามากสัญญาเนี่ยปกติเขาจะคำนึงถึงเรื่องเสรีภาพของคู่สัญญา
ครับ
คำว่าเสรีภาพคู่สัญญาคือหมายถึงว่าเราเองเนี่ยมีความเชื่อหรือว่ามีความตกลงกันแบบไหนก็แล้วแต่จะตกลงไงก็เต็มที่เลยเช่นสมมติว่าพี่โต้ผมว่านะพี่โต้อ่ะลองไปคุยพี่เก่งดูไหมว่าอยากได้งานมากๆอ่ะลองบอกเขาดูว่าทำงานให้1 ปีแล้วค่าแรงบาทเดียวพอผมว่าพี่เก่งน่าจะรับเขาทำงานนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่า
อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสัญญาปกติทั่วไปนะครับจะตกลงยังไงก็ได้แล้วแต่คู่สัญญาจะตกลงกันแบบไหน
อืม
แต่ไอการตกลงแบบนี้ปุ๊บผมว่ามันจะเกิดเรื่องประหลาดๆแล้วเผลอๆมันจะเกิดแรงงานทาสตามมาด้วยเพราะว่าอ้าวก็เธอไม่มีทางไปนี่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะมีคนตกงานเอาไหมลดค่าแรงเหลือวันละ10 บาทพออะไรเงี้ยไม่งั้นก็ออก
อืม
อืม
ไป ก็จะมีปัญหานี้ตามมาดังนั้นเนี่ยกฎหมายเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะจะต้องมีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมาซะหน่อยละกันซึ่งค่าแรงขั้นต่ำก็มีการปรับขึ้นมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งปี 2563เนี่ยก็ปรับเรทล่าสุดขึ้นมาเรียบร้อยละผมก็เลย จะมาถามนะครับว่าทราบไหมครับว่าทุกวันนี้ค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทยต่ำสุดกี่บาท
336 บาท
นี่ search มาใช่ไหม
ขั้
ถูกเปล่า
นต่ำสุดของขั้นต่ำของพี่โจเดาๆไว้หรือพี่โจ
พี่โต้อ่ะคุณว่ามัน300กว่าบาทแต่ไม่แต่ตกใจกับ336เนี่ย
<laughs>
อ่า
<laughs> มีเศษ6 บาทมาให้เรียบร้อย
ผม พอดีเมื่อกี้นี้ฟังมิกกี้พูดอยู่ผมก็เลยลอง
เออค่ะ
search ดูว่ามันเท่าไหร่ <laughs> ไม่นึกว่ามิกกี้จะเอามาเป็นคำถามเลยตอบได้เออเออแล้วมันถูกหรือเปล่า
อ๋อ
อ่ะ
เออเออ
อ๋อ
นี่นักเรียนหน้าห้องเลยนะ
คำตอบนะครับค่าแรงขั้นต่ำที่ต่ำที่สุดในประเทศไทยนะวันนี้นะครับคือ313 บาท
313อ่าอ่า
อืม
313 บาทคือต้องเล่าก่อนบางคนยังเข้าใจผิดอยู่เลยค่าแรงวันละ300อันนั้นเก่ามากนะฮะอันนั้นผ่านมาหลายปีละ
เดี๋ยวนี้เพิ่มมาเป็นอีก13บาท
อีก
อืม
13 บาทเป็น313 บาทก็จะมีคณะกรรมการค่าจ้างครับในการกำหนดว่าเอ้ยค่าจ้างต่ำสุดควรจะเป็นเท่าไหร่ทีนี้เนี่ยค่าจ้างพวกนี้ครับมันจะแยกโซนตามจังหวัดไปว่าแต่ละจังหวัดควรจะเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงบ้าง
ครับ อ๋อ
313 บาทต่ำที่สุดเนี่ยครับมันจะอยู่ที่3จังหวัดภาคใต้
อ๋อ
ปัตตานี
ครับ
ยะลานราธิวาส3จังหวัดนี้คือค่าแรงขั้นต่ำต่ำที่สุดในประเทศเลย
อืม
อืม
313 บาทส่วนค่าแรงขั้นต่ำที่พี่เก่งบอก336 บาทเนี่ยครับเป็นค่าแรงขั้นต่ำสูงสุดที่ตอนนี้กำหนดไว้อยู่นี่คือเพดานสูงสุดของค่าแรงขั้นต่ำซึ่งมีอยู่แค่ไม่กี่จังหวัดเองให้ทายว่าจังหวัดไหน
อ๋อ กรุงเทพ ผมว่ากรุงเทพ
มี2 จังหวัดฮะ
กรุงเทพ
ครับ
กี่จังหวัดนะ
มีสองจังหวัด อีกจังหวัดหนึ่งอ่ะผมว่าน่าจะแบบพวกจังหวัด
สอง
ใช้เงินเยอะๆอะพวกภูเก็ตชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับอืม
อ่า พี่โจว่าไงอยากเดาไหม
ชลบุรีเหรอเชียงใหม่อ่ะ
โอเคโอ้ยจริงๆพี่เก่งถือว่าเก่งมากนะครับ2จังหวัดที่ว่านะครับคือชลบุรีและภูเก็ตครับ
อ่ะ
อ๋อเอาไม่ใช่กรุงเทพเหรอกรุงเทพไม่เกี่ยวเลย
อืม
กรุงเทพไม่ใช่จังหวัดที่ค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดของประเทศนะ
อ๋อโอเคเออๆๆครับ
ครับ
อืม
กรุงเทพและปริมณฑลครับอยู่ที่331 บาท
อ๋อถูกกว่ากัน5 บาท
ใช่331สูงสุดคือ336ต่ำสุดคือ313นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยณขณะนี้
อืม
อืม
ครับ
ครับอ่ะทีนี้ครับทีนี้จะมาต่อเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของกรณีที่
เดี๋ยวผมถามอีกนิดนึง ผมถามอีกนิดนึงคำว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเขาคิดต่อวันใช่ไหมฮะคุณมิกกี้
ได้ ต่อวันครับต่อวัน
ดังนั้นเนี่ยต่อวันเนี่ยสมมุติว่าผมจ้างเขา1เดือนสมมุติจ้างโจ้1เดือน
ต่อวัน
ก็คือคูณ
ค่ะ
ครับ
20วันไม่นับเสาร์อาทิตย์
ถูกต้องครับเพราะเป็นค่าจ้างรายวัน
อืมโอเคโอเคโอเคไม่ได้คูณ30
อ๋อ
31อะไรอย่างเงี้ยเนาะคูณจำตามจำนวนวันที่เราทำงาน
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะอันนั้นจะเป็นรายเดือน
แล้ว อืมแล้วถ้านับชั่วโมงล่ะคะสมมติอ่ะพี่โต้วันนี้ ป่วยครึ่งวัน
ครับก็หารได้ครับก็หารตามจำนวนชั่วโมงได้เลยปกติวันหนึ่งทำงานก็ประมาณ8ชั่วโมงอยู่ละก็หาร 8 เข้าไป
หารแปด อ๋อ
ใช่ประมาณนั้นก็ใช้วิธีนั้นในการคิด
โอเค หน่วยเป็นชั่วโมงได้เลยอืมอืม
ใช่
อืมอืม
อืมค่ะ
ใช่ครับก็สามารถแบ่งเป็นแบ่งย่อยได้ปกติวันหนึ่งก็ประมาณ8ชั่วโมงแล้วในเวลาทำงาน
ครับ
ค่ะ
ครับประมาณนั้นโอ้จริงๆเรื่องแรงงานนี่ยืดเยื้อยืดยาวมากเอ้ยเราควรจะเล่าเรื่องเลิกจ้างต่อไหมหรือควรจะเก็บไว้เป็นอีกทีนึง
อ่ะโอเคทีนี้ต่อ เรื่องอะไรนะ
เลิกจ้าง
เรื่อง
อ๋อเลิกจ้างเหรอผมว่าเราเป็นอีก
เลิกจ้าง
EP หนึ่งดีกว่าวันนี้ 20นาทีละ
โอ้ นี่รอ นี่รอฟังเลยว่าจะเลิกจ้างโจ้หรือยัง
อ่า
<laughs>
<laughs> งั้นเดี๋ยวเก็บเป็น EP หน้าเดี๋ยว ได
ได้เนื่องในโอกาสที่ลามปามมากได้
้เพราะ EP หน้า น่าจะมันไม่แพ้กัน
ครับ
ค่ะได้ค่ะ
สรุป EP นี้ก็คือคุณมิกกี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจ้างทำงานเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าจะจ้างเป็นรายเดือนแบบเป็นพนักงานเนี่ยก็จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องมีเอกสารก็ได้ถูกไหมฮะ
ต้องครับ
แต่ว่าการที่มีเอกสารเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่
ครับ
กันลืมแล้วก็จะเป็นอะไรที่ยืนยันได้ดีกว่าถูกไหม
ใช่ถูกต้องสาระสำคัญของ EP นี้คืออยากให้จำเรื่องแรกก่อนเลยครับคือคำว่าสัญญาไม่ใช่กระดาษเสมอไปสัญญาคือความตกลงระหว่างคนสองฝั่งดังนั้นจะมีกระดาษหรือไม่มีกระดาษเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรื่องนั้นมันมีสัญญาหรือไม่มีสัญญา
อืม
อันนี้ให้เคลียร์ก่อนว่าสัญญามันคือความตกลงซึ่งปากเปล่าก็ใช้ได้ละทีนี้เนี่ยสัญญาลักษณะนั้นเนี่ย มันจะต้องทำตามสัญญากันไหมคำตอบคือต้องทำตามแต่เพียงแต่ว่า เงื่อนไขหรือวิธีการในการจะไปนำสืบพยานกันว่าเอ้ยใครจะตกลงอะไรงั้นจริงไหมเนี่ยการมีกระดาษก็ช่วยได้ไม่ใช่ว่ามันจะช่วยไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ย
อืม อืมอืม
อืม
ผมก็เลยจะสรุปฟันธงตรงนี้ว่าสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องมีกระดาษเป็นสัญญาจ้างก็ได้แต่การมีจะทำให้ข้อโต้แย้งเนี่ยมันหายไปเพราะมันมีหลักฐานเป็นหนังสือที่ชัดเจน
ครับสมมุติว่าผมไม่มีกระดาษแต่ผมอัดวิดีโอก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสืบพยานที่อย่างที่มิกกี้บอกมันก็จะสืบได้ง่าย
อืม
ถูกต้อง
อืม
ก็
พูดจา
สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกัน
ครับ
เริ่มพูดจามีคำศัพท์ สืบพยาน
<laughs>
<laughs> อีกไม่นานนะ
<laughs> เริ่ม เริ่มพูดจาน่าเชื่อถือ
อัดไปอีกสักหลายๆ EP เดี๋ยวเริ่มจะ พูดคำศัพท์เทคนิคแล้ว
<laughs> ได้ได้ได้
โอเคงั้นก็
ค่ะ
ครับผม
ประมาณนี้สำหรับ EP นี้นะฮะครับก็ขอบคุณคุณโจ้แล้วก็คุณมิกกี้ด้วยนะครับวันนี้เราแบบ
ครับผม
ได้ค่ะ
ว่า social distancing กันเนาะ เดี๋ยว EP หน้าเรา
ครับผม
<laughs>
ก็จะ social distancing กันอยู่ดีนะฮะเพราะว่าเราหยุดกันยาวๆเป็นเดือนหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ podcast from home ค่ะ
ครับผม
podcast from home <laughs>
โอเคครับงั้น EP นี้เท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ